อ่ะ เสียงกันครับ ครับ ก้อยขม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เนื้อพวงเลย เนื้อพวงมางามเลยนี่ มาก้อยกินมัน ก้อยแซ่บ เนื้อพวงก็สิมีตับนะครับเนี่ย ตับ ขี้เพี้ยพวงมาให้เลย ผ้าขี้ริ้วกันเดียนะ นี่เลย เนื้อไปเลย ชุดเนื้อ พวงละ 100 มาก้อยครับบัดนี้ ก้อย ก้อย เอา ฉีกออกก่อน ไปลวกซะก่อน บ่กินดิบ ลวกขี้ก่อน โอ้ ตอก ตอกบ้านเฮา นะ เอาขี้ไปลวกก่อนบัดนี้ครับ มา หั่นเนื้อครับบัดนี้ ตับ ตับ ตับใส่ก้อย ได้อย่างละหน่อย เนื้อพวงครับ ก้อยแซ่บๆ กินบัดนี้ ผ้าขี้ริ้ว ลงหม้อ ลงหม้อ เนื้อบ่เนี่ย หั่นน้อยๆ บ่เนี่ย ก้อยกินผู้เดียวแซ่บๆ บ่เนี่ย แซ่บกันเด้อพี่น้อง ก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อ บ่ได้กินโดน โดนเทื่อได้กิน ทางบ้านบ่ได้เนาะ ได้กินดูบ่เนี่ย ก้อย สูตรทางนั้นเป็นไงครับ คือสูตรทางนี้บ่ แต่ละบ้านการก้อยบ่คือกันครับ
โอ้ย เฮ็ดหยังกินเนาะครัวนี่
ก้อยครับ ก้อย บางคนก็สิฟัก มักฟัก โอ้ หั่นตอนน้อยๆ คนก็ลูกเต๋า ตอนกะโหลกกิเล แต่ผมนี่มักฟักครับ ฟักมันแซ่บ มันเข้าเครื่องดีนะ ถ้าแบบฟัก ฟักแน่บ่ฟักแน่ครับ ฟักจังหน่อย ลงหม้อเลย มาก้อยไปดิ เอาเบิ่งขั้นตอนการปรุง มันแซ่บเลย เลือด แซ่เลือด ใส่เลือดก่อน ก้อยร้อยเลือด ขี้เพี้ยเขา ต้มสุกแล้วครับนี่ ใส่หน่อย มาปรุงเลยไปเลย บักพริก เผ็ดๆไปนี่ ตามด้วยข้าวคั่ว ช้อนพูนๆเลย หอมหอม ของแท้ดี ดีมั่ม เอาเบิดพอดี ไปหน่อย <laughs> ของแท้ขาดไม่ได้ ช้อนหนึ่ง แป้งนัว ก้อยเด้อก้อยเด้อ คนบัดดิ คนมันเข้ากันครับพี่น้อง เฮ็ดเองนี่มันสิแซ่บเด้ เฮ็ดเองกินเองก้อยเนี่ย แซ่บโอ้ขาดเดียวจวดเลย ไปจวดเลย ผักเลยบาด เลย ผักชีต้นหอม นะ ผักลงละบาด คนให้เข้ากันก็ได้ที่แล้ว ก้อย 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 แซ่บๆ กันเด้อ อ่ะ จวด จวด ชิมบาด แซ่บๆ กันครับ เฮ็ดเอง เฮ็ดเอง แซ่บหลาย แซ่บขนาด กวนครับ ก้อยขมๆ ครับ มา